รายงานสถานการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้บอกเลยว่าชาวไทยเดินทางมาให้กำลังใจทหารที่อยู่แนวหน้ากันแบบเยอะมากๆเลยนะครับผม ก็เอาพวกน้ำดื่ม เอาอาหารการกินนะครับ มาบริจาคให้ทหารผู้ที่อยู่แนวหน้า ผู้ที่เป็นรั้วของชาตินะครับผม แล้วก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชา ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวถ่ายรูปถ่ายภาพกับปราสาทตาเมือนธมนะครับผม คือมาที่นี่ก็จะมีปราสาทมากหลายปราสาทเลยนะครับผม เป็นปราสาทเล็กๆ ตามจุดตามจุดที่มีสร้างขึ้นนะครับผม นักท่องเที่ยวก็แบบว่ามาเที่ยวมาดูได้ แต่ว่าปราสาทตาเมือนธมนี่นะครับผม จะมีแต่ชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชาที่สามารถเข้ามาดูได้ นอกนั้นก็คือมีแต่คนไทย แล้วก็คือข้างในนะครับผม ก็คือแบบคนก็มาถ่ายรูปเยอะนะครับผม ก็จะมีทั้งทหารชาวไทยแล้วก็ทหารของกัมพูชานะครับผม ที่ยืนคอยปกปักรักษาเขตแดนของตัวเองอยู่นะครับผม ตอนนี้คือใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับผม ผมบอกเลยว่าสถานการณ์ปกติดีนะครับผม สถานที่เข้าห้องนงห้องน้ำอะไรก็คือสะดวกนะครับผม ใครที่อยากจะมาให้กำลังแรงใจกับทหารผู้อยู่เป็นแนวหน้าของชาติก็มาได้นะครับผม สามารถเอาของมาบริจาคได้ที่นี่เลยครับผม ที่ปราสาทตาเมือนธมเลยครับผม ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับทหาร มาเที่ยวที่ปราสาทกันหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณครับ